สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มา กินแกงปลา แกงหน่อไม้เปรี้ยวใส่ปลา ใส่พริกแกงลงไปเลย ใส่หมดเลยพริกแกง กินแกง แกงปลาด้วยพี่น้อง แกงปลาใส่หน่อไม้ดอง เนี่ย ปลานิล แกงปลานิลใส่หน่อไม้ดอง อันนี้หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองด้วยพี่น้อง ของอะไรมันก็จะสุมๆมั่วๆอยู่ตรงนี้แหละ แล้วยายแก้วก็จะใส่มะเขือพวงดำๆลงไปเนี่ย มันจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ แกงใส่หน่อไม้ดองอ่ะ แกงใส่สามอย่างเลย โอ้พริกแกงเยอะใช่ปะ
จะห้าโมง
เติมน้ำลงไป
ไม่
เติมน้ำลงไป
อันนี้อันนี้
รอให้มันเดือด <coughs> รอให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้อง
จะไปเก็บตังค์ข้างนอกแล้ว เรียนมาพร้อม
ใส่มะเขือพวงไปแล้วพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวพ่อก็จะแกงไอ้ เอาหน่อไม้ใส่ไปด้วย เอาหน่อไม้ดอง เนี่ย
เอาเกียร์
เอาหน่อไม้ดองใส่เข้าไปนิดหน่อย
มีขาส้มเตรียมด้วย
ไม่ใส่เยอะ เราใส่เยอะก็ได้ เพราะว่าแก้วก็ซื้อมาเยอะอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวปลามันจะลงไปใหม่ มันจะเต็มกระทะ
น่า
เนี่ยแซ่บเรียกพี่น้อง แกงมะเขือพวงใส่หน่อไม้ดอง
แล้วใครจะทำ
แกง แกงหน่อไม้ดอง ใส่มะเขือพวง ใส่ปลานิล
สอง เก้า ห้า
เขาก็ซื้อมาเยอะอยู่เนี่ย
โอ้ย
หน่อไม้ดองอะ่ะ ถ้าว่าค่อยกินไม่หมดค่อยก็เก็บใส่ตู้เย็นได้ เก็บใส่ไอ้นั่น เก็บใส่ตู้เย็นไว้กิน แกงอ่ะ อุ่นได้หลาย ได้หลายคาบอยู่
ทำไมหนูหนูไม่ทำกับพี่แก
พอละ เหลือเท่านี้จะเอาเก็บไว้ใส่ถุง เอาไว้ผัดไอ้นั่น ผัดไอ้ <coughs> ไก่ จะไว้ผัดไก่
ผู้ชายไม่ต้องผู้หญิง
<coughs> เดี๋ยวก็จะเติมน้ำ รอให้มันเดือดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็เติมน้ำเข้าไป แล้วค่อยใส่ปลา
ยี่สิบบาทเอง
ก็ปรุงรสชาติไปก็ ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง
ตา
ก็ <coughs> เราก็จะตัดน้ำปลาร้าไปหน่อย เนี่ย
ตา
เดี๋ยวค่อยใส่ปลาเด้อพี่น้องเด้อ ตัดน้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อย อืม ไม่ใส่หลาย น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลาแทนผงชูรส ไม่ใส่ผงชูรส พอน้ำปลาร้าก็ใส่ผงชูรสมาแล้วบ้าง เดี๋ยวมันจะเป็นโซเดียมเยอะ เดี๋ยวจะแก้วจะบวมอีก เนี่ย เฮ้ยนัวพี่น้องเห็นบ่ นัวขนาด
นะ
แกงมะเขือพวงใส่หน่อไม้ดอง ใส่ปลานิลแซ่บๆรอให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องมา เติมน้ำเข้าไปแล้วเคี่ยวให้มันงวดๆเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้ก็เติมน้ำเข้าไปแล้วถ่ายให้มันเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ไอ้นั่นปรุงรสชาติแล้วพี่น้องปรุงรสชาติตามใจปากตัวเองเลยเด้อพี่น้อง
สกายต้องป้อนกิน ป้อน โนแมว
จะอ่อนเค็มอ่อนเปรี้ยวอ่อนหยังก็ว่ากันไป
เค็มเค็มกินกินสตอนี้สิสกายกินกินให้หมดก่อนเสียดาย
อืม แกงมะเขือพวง
นี่ อันนี้ แกนกินสิสกายจะป้อนฮิปโปทำไมอ้วนก็อ้วน
แกงมะเขือพวงใส่ <coughs> หน่อไม้ดองพี่น้อง
กินให้หมดก่อนเจ๊กินให้ฮิปโปโปแตงโม
แซ่บๆเห็นบ่
แล้วจะไปให้พี่โปที่ได้
เอ้ยว่ะเมื่อ
โอ้
มาจวดๆน้ำกันแล้วก็จะเติมกะเพราไปพี่น้องใส่ปลาใส่อีหยังให้มันเดือดอีกจัก
เอาไปหนึ่งอัน
นั่นก่อนพี่น้องเพราะว่ามันอัน มะเขือพวงมันก็จะหนังเหนียวเขาก็จะเคี่ยวไปให้มะเขือพวงมัน
กิน
เละๆสุกๆกินยุ่ยลงไปเลย
แล้วก็ฮิปโปโปเตโมไม่ได้กินเลยอ่ะ
เพราะว่ายายแก้วบ่ค่อยมีอันฟันแล้ว
ขอโทษนะกิกกี
คันเฮาที่ปล่อยมะเขือพวงแข็งมันก็จะกลืนบ่ได้มันกากมันก็จะติดคอ
้ กินอยู่ จะโมโมด้วยนะ
กากมันก็คือกากมันนี่แหละ
ตอนนี้ฮิปโปโปจะโม
มะเขือพวงเฮาก็ไปทุบกันเด้อพี่น้องเด้อทุบให้บุๆให้มันแตกๆบ่ทุบก็ได้จ้ะ
จะ ไปอันสุดท้าย แล้วก็ฮิปโปโปแตโม ไม่ต้องตีเยอะใจเลยนะ อืมไปแล้วจะให้ใคร
แต่ยายแก้วทุบ ทุบเพื่อมันจะได้
อะไรเนี่ยต้องให้พี่เป็นคนขับรถนะ
ซึมเข้าไปใน ซึมเข้าไปในเนื้อ เนี่ย ซึมเข้าไปในเนื้อในหนังมัน
ต้องให้พี่โปโปแตโม
แซ่บแล้วพี่น้อง ถ่าให้มันเดือดก่อน
มันจะน่ารักอ่ะ ให้เป็นคนขับรถ
อืม ถ่าให้มันเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาลงไปเนี่ยปลาตัวใหญ่ๆ เนื้อขาวๆพี่น้อง
เราอยู่ยา
ถ่าก็เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เบิ่งตอนเอาปลาลงเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เห็นบ่ แล้วก็ปลาลงเสร็จก็รอปลาสุกก็เดี๋ยวก็ปิด
ดิ้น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 
ไฟเลย เป็นหยังก็หุงไอ้ไอ้ไอ้
ว้าว ว้าวมองรถด้วย
หมอกกระทะ ไฟฟ้าวดิ มันไอ้เตาแก๊สเบิดพี่น้อง อืมแก๊สเบิดเขาก็เลยต้องหันมาหุงไอ้
เหรอ หนูไม่ค่อยหยุดรถนะ
กระทะไฟฟ้า
อันจะไปเร็วไง
หน่อไม้ หน่อไม้อร่อยนะเนี่ยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเอง หน่อไม้ชาวบ้านอืมเนี่ยหน่อไม้ชาวบ้านทำเอง เพิ่นเฮ็ดเองทำเอง
หนูคือป่าเรารอผู้ปกครอง
ใส่น้ำปลาใส่ปลาแดกสองอย่างจบเลยพี่น้องผงชูรสก็บ่ต้องใส่ดอก
จะตายไม่ว่าไปเรียน
ผู้ใดกินก็ใส่โลดพี่น้อง ยายแก้วว่าจะหยุดผงชูรสจักหน่อยก่อนเพราะว่าตัวมันเริ่มบวมแล้วมันไอ้ อ้วนจนมือปี อืมแซ่บแล้วพี่น้อง เหลือหน่อยนึงเราก็จะเอาไว้สำหรับ ไว้ผัด ผัดไก่ ผัดอกไก่ ผัดกะเพราอกไก่ กินกับข้าวไรเบอรี่พี่น้องเอ้ยกินก็ยายแก้วก็กินว่ากินอย่างกินก็ข้าวไรเบอรี่แหละ แต่ละมือแต่ละเว้นก็ได้ข้าวเช้าได้พี่น้องยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าได้นะ อาหารตอนเช้าพี่น้อง อืม แซ่บๆน้ำกันเด้อเพื่อนๆ มาพี่น้องใส่ปลา มันเดือดหลายเที่ยแล้วอืมใส่ปลาลงไปใส่หัวไปแล้วพี่น้อง นี่ปลาตัวใหญ่ๆ ใส่ลงไปโลด ใส่เบิดเลยอืม เฮ้ย ท่วม ท่วมเนื้อปลา มาเด้อพี่น้องเด้อนี่หัวมัน ยายแก้วนะกินแกงหยังแกงป่านี่มักกินหัวหลาย มักกินหัวหลายที่สุด เพราะหัวมันแซ่บแหม่พี่น้องอืม หัวมันแซ่บเนี่ยปลา เขาก็บ่ต้องค้นหลายเด้อพี่น้องเด้อเอากดๆให้มันจมลงไป เดี๋ยวปลามันก็จะสุกเอง คันว่าน้ำหน่อยเขาก็เติมน้ำเอาแต่ยายแก้วก็มักปั่นคูขี้คูขี้เองซี่แหละพี่น้องปลามันสุก ปลามันเห็นไฟมันก็สุกไว้พี่น้องอืม บ่ได้เอาฝาหม้อมาปิดดอกพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องปองไปเอ้ยมาจวดจวด มันก็กระเด็นเส้นซ่านพี่น้องเอ้ยต้องเช็ดเช็ดเสร็จแล้วค่อยมาเช็ดมันเนาะ เออ มันจิตโทรศัพท์ข่อยมันจิเฮียจิควร อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวก็ เด็ดกะเพรากะเพรานี่ล่างแล้วเด้อพี่น้องเนี่ย ล่างแล้วแต่ว่าล่างอยู่ในอันนั้นมัน ยายแก้วเอ็นบางคนเพิ่นให้พวกปลาพวกอีหยังสุกแล้วก็เด็ดกะเพราใส่ปีแก้วชอบชอบอันเอาไปเคี่ยวให้มัน แบบน้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำอันกะเพรามันออกแหมพี่น้อง คันเอาใส่เลยแล้วก็โป่งออกเลยนะมันน้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำอันกะเพราบ่ทันได้ออก มันบ่ทันได้ มีรสชาติเผ็ด ยายแก้วก็เลยมักออกซี่เนี่ยดอกมันก็มีพี่น้องใส่ดอกเข้าไปอืม เอ้ย จวดจวด เฮ้ย เสียดายมันมันซื้อมาอัน ซื้อมาแค่อันเดียว ซื้อมาแค่อหย่างน่ะ แค่หน่วยเดียวพี่น้องเอ้ย อืม พูดอ่ะ เอ้ยว่ายายแก้วว่าน้ำหน่อยด้วยนะพี่น้อง เคี่ยวป่าให้สุกอีก เดี๋ยวป่าข่อยบ่สุก คนคนคนกระแตะกระแตะกระแตะเข้าไป อืม เอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมามามาจวดจวดจัดจัดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินเมนูแกงปลา อืม แกงปลาจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนมากินเมนูแกงปลา แกง มะเขือพวงใส่หน่อไม้ดอง เห็นบ่พี่น้อง พระเจ้าเห็นบ่เห็นเนื้อปลาข่อยบ่เนี่ยแกงมะเขือพวงใส่หน่อไม้ดองแซ่บๆเด้อพี่น้อง เออน่ะปลามันเริ่มเละแล้วพี่น้องเอ้ยกดมันหลายเดี๋ยวมันก็จะสุกอืม รอให้มันสุกมันเอง รอให้มันสุกของมันเองเลย มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันจวดๆจัดๆอืมถามมันสุกก่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องป่ายเนี่ยเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปจัดเสิร์ฟเนี่ย จัดเสิร์ฟแล้วก็จะกินเลยเพราะว่าสายแล้วสวยแล้วพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องป้องปายไปก่อนเด้อจ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นี่เด้อ
เออ